สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงในด้านความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำเดือน มกราคม 2565 นะคะ เราจะมาดูในด้านความรักนะคะ ดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวมีสามีภรรยาอยู่แล้วนะคะ ว่าไพ่จะบอกอะไรบ้างสำหรับในเดือนนี้นะคะ สำหรับคนที่มีคู่มีภรรยาอยู่แล้วนะคะ คุณจะเป็นคนที่หมั่นทำบุญกระทำบุญสร้างทานบารมีมากขึ้น หรือรู้สึกนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระศีลธรรม หรือว่าการมีจรรยาบรรณในตัวของคุณเอง จะสอดคล้องกับการมีคู่สามีภรรยานะคะ จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ไม่ว่าจะเป็นข้าวของที่ทรัพย์สินที่มีค่าแก้วแหวนเงินทองจะไปในทิศทางที่ดี แต่ทำอะไรขอให้ใจเย็นอย่าใจร้อน อย่าผีผามวีวาม พูดอะไรขอให้ตัดสินใจและคิดก่อนพูดเสมอ จะได้ไม่มีปากมีเสียงกันในเดือนนี้นะคะ ทุกอย่างจะไปได้ดีและจะได้แฟนหรือคู่ที่ใช่อุปถัมภ์ค้ำจุนเราในทิศทางที่ดีด้วย มาดูดวงสำหรับคนที่โสดนะคะ โสดสนิทเป็นอย่างไรบ้าง คุณที่ต้องการอิสระเสรีภาพในช่วงนี้จะมีความรักตัวเองห่วงเนื้อห่วงตัวมากขึ้น หรือว่ามีสเปซมีพื้นที่ของตัวเองมากขึ้น ถ้าเกิดว่าคนที่คุณในบุคคลคนใดคนหนึ่งที่อยู่ในโลกโซเชียลออนไลน์จะเป็นที่ต้องตาต้องใจของบุคคลทั่วไปนะคะ หรืออาจจะมีการเข้ามาจีบนะคะ หรือว่าชอบคลอหรือว่ามีการพูดคุยทักทายกันในแชทออนไลน์หรือว่าเดท คู่นะคะ ทางโลกโซเชียลออนไลน์ในไพ่ขึ้นมาว่ามีโอกาสเจอชาวต่างชาติต่างภาษาสูงเหมือนกันนะคะ ในเดือนนี้เนาะจะเจอคนที่เป็นความรักทางไกลได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณให้อิสระตัวเองหรือให้ความรู้สึกว่าเราพร้อมที่จะมีคู่หรือพร้อมที่จะเปิดใจอีกครั้งหนึ่งคุณจะเจอชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ ไปในทิศทางที่ดี เขาคนนี้อาจจะทำงานในโลกโซเชียลออนไลน์เช่นกันนะคะ หรือว่ามีงานธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองที่สามารถจะ move หรือว่าเดินทางมาพบเจอคุณได้ในเร็วๆนี้เช่นกันค่ะ มาดูสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ โสดแต่โสดไม่สนิทนะคะ ในเดือนนี้มีความรู้สึกว่า คู่ของเราก็มีความสวยความหล่อนะคะ มีความโดดเด่นในตัวเราอาจจะนัดพบเจอกันเร็วๆนี้โดยการกระทันหันก็ได้นะคะ คนที่ความรู้สึกว่าสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณจะกลับมาแต่งตัวดูดีขึ้นรักตัวเองมากขึ้นโฟกัสตัวเองมากขึ้นโฟกัสในเรื่องการงานการเงินจะเด่นมากขึ้นเช่นกัน และตัวเองจะเป็นคนที่ไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะคะ เดือนนี้จะมีเสน่ห์แพรวพราวรักสวยรักงามมากขึ้น หรือว่าบริหารเสน่ห์ได้ดี จะมีเป็นที่ต้องตาต้องใจของบุคคลรอบข้างหรือคนทั่วไปในโลกโซเชียลออนไลน์ได้เด่นเช่นกันค่ะ การดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมหมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ อะไรที่ดีหรือไม่อะไรที่ไม่ใช่นะคะ ขอให้รับแต่พลังงานด้านบวกไปอะไรที่ไม่ดี ก็ขอให้ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ หมอนิ่มกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดกระดิ่ง กด Subscribe นะคะ กดแชร์เพื่อเป็นค่าครูนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปเนาะการดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมหมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ แล้วขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ประสบความสำเร็จในทุกด้านที่มุ่งหวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ ปลดหนี้ปลดสินขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ขอให้พบเจอคนที่ใช่คนที่ดีศีลเสมอกันเข้ามา คอย support ซึ่งกันและกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขพบเจอคู่ที่ดีนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีด้วยกันตลอดไปอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ